สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ จะชวนเพื่อนๆมาทำเกี๊ยวน้ำ อร่อยอร่อยแบบนี้ทานกันเองที่บ้านนะคะเพื่อน มีวิธีทำน้ำซุปให้อร่อย การหมักหมู ให้หอมชวนรับประทานนะคะ ตามไปดูวิธีทำค่ะ ขั้นตอนแรก เราจะหมักหมูก่อนนะคะ ใช้เป็นหมูบด อันนี้เป็นส่วนสะโพกนะคะ จะมีติดมันเล็กน้อย 600 กรัมค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำเปล่า ครึ่งถ้วย น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ นำเบกกิ้งโซดาผสมในน้ำนะคะ แล้วคนให้ละลายค่ะ คนเบกกิ้งโซดากับน้ำเปล่านะคะเพื่อนให้ละลาย เมื่อละลายดีแล้ว นำลงผสมกับหมูเลยนะคะ แล้วนวดเลยค่ะ นวดให้หมูและน้ำเข้ากันดีนะคะ แล้วทิ้งไว้อุณหภูมิห้องนะคะเพื่อน ประมาณ 15 นาทีนะคะ อุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ ให้เนื้อหมูทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ แล้วค่อยหมักส่วนผสมตัวอื่นค่ะ หมูที่เราหมักด้วยน้ำผสมเบกกิ้งโซดาอุณหภูมิห้องไว้ 15 นาที ตอนนี้ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมตัวอื่นค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ น้ำมันหอยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันพืชนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นำทั้งหมด ผสมลงในหมูเลยนะคะ แล้วนวดให้เข้ากันนะคะเพื่อน นวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เพื่อนชิมรสดู ถ้าเพื่อนที่ชอบรสชาติที่มีออกรสชาติของผงปรุงรสน่ะ เพื่อนเติมลงไปได้ตามที่ชอบเลยนะคะ อันนี้เราเติมไปประมาณเล็กน้อยค่ะ เพื่อนสามารถเติมได้เลยนะคะ อย่างทำขายเนี่ยเติมได้เลยค่ะ นะคะ แล้วหลังจากที่เราหมักส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่น้ำมันงาค่ะ แนะนำให้ใช้น้ำมันงาแท้นะคะ เพื่อนมันจะมีกลิ่นหอมค่ะ 1 ช้อนชานะคะ นวดผสมลงไปเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมนวดกับหมูเข้ากันดีแล้วนะคะ เพื่อนชิมรสได้นะ จะปรับเพิ่มเค็มหวานอะไรได้นะคะ ตามที่เราชอบนะคะ สูตรที่อันนี้ที่เราบอกไปเนี้ยมันจะกลางๆนะคะ แล้วออกหวานเล็กน้อยค่ะ แล้วนำไปเก็บในตู้เย็นนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วนำมาห่อเกี๊ยวค่ะ แผ่นเกี๊ยวที่เราจะนำมาห่อ เราจะต้องใช้เป็นแผ่นเกี๊ยวที่สำหรับห่อนะคะห่อหมูห่อเกี๊ยวอะค่ะ ถามคนขายเขานะคะ เพราะในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อค่ะ บอกเขาว่า เอาแผ่นเกี๊ยวที่สำหรับห่อนะคะ ไม่ใช่แผ่นเกี๊ยวที่สำหรับนำมาทอดนะคะ แผ่นเกี๊ยวที่นำมาทอดจะคนละตัวกันนะคะ ที่นำมาห่อเนี่ยจะสังเกตง่ายสีเขาจะอ่อนกว่านะคะเพื่อน แผ่นเกี๊ยวนี่ทำจากแป้งสาลีนะคะ นี่คือหมูที่เราหมักไว้นะคะ ก็ครบได้เวลาแล้วประมาณ2ชั่วโมงนะคะเพื่อน ก่อนที่จะนำมาห่อกับแผ่นเกี๊ยว ให้เพื่อนเติมน้ำมันงาลงไปอีกสักประมาณ1ช้อนชานะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เกี๊ยวที่ดีจะต้องมีกลิ่นน้ำมันงาด้วยนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำมันงาแท้นะคะเพื่อน ค่ะเพื่อน เดี๋ยวมาดูวิธีการห่อเกี๊ยวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะห่อช้าๆให้เพื่อนดูนะคะ แผ่นเกี๊ยวจะมี2ด้านนะเพื่อน ด้านหนึ่งเนี่ยจะมีแป้งนวลเยอะ เรานำแป้งแผ่นด้านที่มีแป้งนวลไว้ด้านในนะคะ แตะน้ำทั้ง4มุมนะคะเพื่อน แล้วนำประกบอย่างนี้นะคะ กดให้เขาติดกันค่ะ แล้วใช้นิ้วชี้กดลงไปอย่างนี้นะคะ แตะน้ำอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วนำปลายมาประกบกันแบบนี้นะคะ วิธีการต้มเกี๊ยวนะคะเพื่อน เราทำทานเองที่บ้าน เราก็ใช้อุปกรณ์อย่างนี้เลยค่ะ ใช้หม้อเลยค่ะ ใส่น้ำ ต้มให้เดือดอย่างนี้เลยนะคะ ใส่น้ำปริมาณประมาณครึ่งหม้อ เพื่อนเติมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเวลาเราต้มเกี๊ยวลงไป เกี๊ยวเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ การใส่เกี๊ยวลงไปในหม้อน้ำนะคะ ให้เพื่อนใส่ไปพร้อมกันทีเดียวที่เราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ว่าเราจะเสิร์ฟกี่จานกี่ชามนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรามาหยิบใส่ทีละตัวเนี่ย เขาจะสุกไม่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่เขาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะเราจะจับเวลาประมาณ 5-7 นาทีนะคะเพื่อน ประมาณ 5-7 นาทีนะคะ เกี๊ยวที่เราต้มสุกแล้ว จะประมาณนี้นะคะเพื่อน ตอนนี้เรากำลังทำน้ำซุปนะคะเพื่อน เราใช้เป็นโครงไก่นะคะ เพื่อนจะใช้เป็นคาตั้งเป็นเอวเล้งอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ เอาที่เราสะดวกค่ะ เราช้อนฟองของน้ำซุปออกนะคะเพื่อน พริกไทยดำ 2 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน นำพริกไทยดำมาบุบให้แตกๆนะคะ แล้วห่อผ้าใส่ลงไปในน้ำซุปนะคะ โขลกพริกไทยให้เป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนไม่ต้องละเอียดอะค่ะ บุบพอแตก แล้วห่อผ้านะคะ แล้วเดี๋ยวห่อผ้าแล้วมัด แล้วนำลงในหม้อก๋วยเตี๋ยวในหม้อน้ำซุปที่เราต้มไว้นะคะ ที่ช้อนฟองสะอาดแล้วค่ะ พริกไทยที่เรามัดแล้ว บุบแล้วประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำซุปเลยค่ะใส่รากผักชี เพิ่มความหอมลงไปด้วยนะคะเพื่อน ตอนนี้น้ำซุปเราสีกำลังสวยเลยนะคะเพื่อน มีความหอมของพริกไทยและรากผักชีและกระเทียมนะคะ การปรุงรส ถ้ามีน้ำเพื่อนมีน้ำตาลกรวดใส่น้ำตาลกรวดนะคะ ถ้าไม่มี ใช้น้ำตาลทรายได้ค่ะ เพราะบางทีเราทำที่บ้านเราไม่ได้เตรียมน้ำตาลกรวดไว้นะคะ แต่พ่อค้าแม่ค้าเขาจะมีอยู่แล้วค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไปประมาณ2หรือ3ช้อนค่ะเติมเกลือเพิ่มไปอีกนะคะ เกลือเราใส่ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่ต้มน้ำซุปครั้งแรกใส่รสดีลงไปได้ค่ะมาดูสิ่งที่จะใส่ในตอนที่เราเสิร์ฟนะคะเพื่อน เรามีตัวเกี๊ยวที่เราลวกต้มเสร็จแล้วเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเนื้อสัตว์เนี่ยเพื่อนใช้ได้หมดเลยนะคะ จะเป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาหือกล้วยหรือหมูย่างหมูแดงเอาแบบที่สมาชิกในบ้านเราชอบเลยค่ะ เพราะเราทำทานเองนะคะ เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ผักที่จะใส่นะคะ ผักอันนี้ก็เช่นเดียวกัน เพื่อนเลือกเลยค่ะ ที่บ้านเราชอบอะไร ถั่วงอก กวางตุ้งไทย กวางตุ้งไต้หวัน ผักกาดหอมยังได้เลยนะคะ อันนี้เอาตามความชอบเลยค่ะ แล้วสำหรับผักโรยก็จะเป็นต้นหอมและผักชีนะคะเพื่อน หั่นประมาณนี้จะบอกเพื่อนนิดนึงว่าต้นหอมผักชีเราไม่จำเป็นต้องหั่นไว้เยอะนะคะ หั่นพอดีพอดีที่เราจะเสิร์ฟค่ะ เหตุผลก็คือ ต้นหอมและผักชีมีน้ำมันหอมระเหยนะคะเพื่อน ถ้าเพื่อนหั่นเตรียมไว้เยอะๆเนี่ย เวลาใส่ไปใน เวลาเอาน้ำซุปใส่ลงไปแล้วมันจะไม่มีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยมันอาจจะลดน้อยลงค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะเพื่อน เราเจียวเองค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ